ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็มาแชร์เมนูโกโก้คาราเมลนะคะ แก้วไซส์ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ คือเป็นโกโก้ที่เข้มแล้วก็หวานคาราเมล สูตรนี้โอเคเลยนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ก็คือเหมาะสำหรับร้านค้าทั่วไปแหละ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็มาแชร์เมนูโกโก้คาราเมลนะคะ ที่เราจะชงเป็นแบบ สาม สูตร สาม สไตล์ค่ะ แต่ว่าในคลิปวันนี้นะคะเน่จะทำเป็นสำหรับแก้วไซส์ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เพราะว่าสายแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาตามดูกันนะคะว่าถ้าเราอยากจะขายโกโก้คาราเมลอะค่ะ เราจะมีสูตรหรือวิธีการชงยังไงสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังเป็น สาม สูตร สาม สไตล์เหมือนเดิมนะคะ ก็เหมือนกับคลิป เก้าสิบหก ออนเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้นะคะ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ มีผงโกโก้นะคะนี่เน่ใช้เป็นของ Oriental Coffee ค่ะ เป็นโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นก็คือถ้าใครใช้ของยี่ห้ออะไรก็ลองใช้ของที่ตัวเองมีอยู่ได้เลยนะคะ แล้วก็เน่มีไซรัปคาราเมลค่ะ นี่เป็นไซรัปของดาวินชีนะคะ ก็ใครมีไซรัปยี่ห้ออะไรก็ใช้ได้เลยค่ะ นมสดรสจืดนะคะ อันนี้เน่ใช้ของเมจิค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้จะมีนมผสมมาช่วยเพิ่มความหวานมันด้วยนะคะนมผสมก็คือจะเป็นนมข้นหวานบวกนมข้นจืดค่ะ ข้นหวาน สอง กระป๋องบวกด้วยข้นจืด หนึ่ง กระป๋องนะคะ มารวมกันอยู่ในเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวถ้าหากว่าใครไม่ได้ผสมไว้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวนี้จะมีบอกสูตรแยกให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวนี้จะทำในส่วนของโกโก้ก่อนนะคะ ใส่น้ำร้อนมาที่ สาม ออนซ์ค่ะ อ่า สาม ออนซ์ผงโกโก้ค่ะของ Oriental Coffee เรานี่แหละ ใส่มาที่ หนึ่ง ช้อนพูนๆหน่อยนะคะ จะได้เข้มข้นก็คือตีให้ว่าอยู่ประมาณสัก สิบห้า กรัมค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยเคยตวงละประมาณนี้ สิบห้า กรัม เสร็จแล้วคนให้เข้ากันค่ะ พอคนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เน่ก็จะใส่นมผสมค่ะ ลงมาผสมในโกโก้ค่ะ นมผสมเนี่ยใช้ที่ หนึ่ง ออนซ์ครึ่งนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าใครไม่ได้ผสมเอาไว้อะค่ะ ก็คือจะเป็นนมข้นหวาน หนึ่ง ออนซ์ นมข้นจืดครึ่งออนซ์ เทรวมมาเลยนะคะ หนึ่ง ออนซ์ครึ่งค่ะ อันนี้เป็นส่วนของโกโก้นะคะ ทีนี้เน่จะมาทำในส่วนของนมบ้างค่ะ นมสดรสจืดค่ะ เน่ก็จะใช้มาที่ สี่ ออนซ์นะคะ สี่ ออนซ์ เหมือนเดิมค่ะ สี่ ออนซ์ แล้วเราก็จะใส่ตัวไซรัปคาราเมลนะคะ มาที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ แต่ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็เพิ่มรสได้นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือกดมาเลยนะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร ก็ประมาณ สอง ปั๊ม เกือบเกือบสามปั๊มนะคะ ประมาณนี้ ถ้าหากเป็นหัวปั๊ม สิบมิลลิลิตร ก็กด สอง ปั๊มเต็มๆได้เลยค่ะ แค่นี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาโกโก้นะคะ เทใส่ก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็ไปใส่น้ำแข็งค่ะ ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้ว นมคาราเมลที่เราใส่เอาไว้นะคะ ก็เทได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เติมน้ำแข็งนิดนึง เรียบร้อยค่ะ โกโก้คาราเมลแก้ว ยี่สิบสอง ออน ทีนี้แก้วต่อไปเดี๋ยวเราจะเอานมไว้ข้างล่างบ้างนะคะ นมค่ะ เราก็เป็น สี่ ออนเท่าเดิมนะคะ จริงๆต้องบอกว่าสูตรนี้เนี่ยในทุกสูตร สาม แก้วเนี้ยค่ะ ส่วนผสมเท่าเดิมทุกอันเลยนะ แต่ว่าเราอะจะมาแปลงในการที่เราจะเสิร์ฟเท่านั้นเองนะคะเน่จะใส่นมผสมนะคะ ลงมาในนมสดค่ะ ที่ หนึ่ง ออนครึ่งนะคะ ก็คือนมข้นหวาน หนึ่ง ออน ข้นจืดครึ่งออนค่ะ ถ้าผสมแล้วก็เทลงง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยทำเป็นนมคาราเมลนะคะ ก็ใส่ตัวไซรัปคาราเมลดาวินชีค่ะ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ หวานมากหวานน้อยปรับรสเพิ่มรสเอานะคะ อ่า ยี่สิบมิลลิลิตร มาทำในส่วนของโกโก้กันบ้างค่ะ น้ำร้อน สาม ออนนะคะ น้ำร้อน สาม ออน นี่นะคะ เสร็จแล้วผงโกโก้ค่ะ ผงโกโก้ หนึ่ง ช้อนตวงนะคะ พูนๆหน่อยประมาณ สิบห้า กรัมนะคะ แถวๆนี้ อ่ะ ใส่ไป คนให้เข้ากันค่ะ คนเรียบร้อยแล้วเราก็มาประกบล่างเลยนะคะ เนี่ยก็จะใส่นมคาราเมลของเราเนี่ยค่ะ เทลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตามด้วยโกโก้ดิบของเรานะคะ ก็คือโกโก้น้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ โกโก้ที่ยังไม่ผสมหวานอะไรเลย นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็ได้มาเป็นโกโก้คาราเมลในแบบรูปแบบที่เป็นเหมือนคล้ายๆสไตล์โกโก้ลาเต้อย่างนี้เลยนะคะ โกโก้คาราเมลลาเต้อย่างนั้นก็ได้นะน่ะอ่ะทีนี้แบบที่สามค่ะ จะเป็นแบบที่เราอะค่ะ เรียกว่าลูกค้าดูดง่ายๆ ดื่มง่ายๆ อร่อยเลยนะคะ เนี่ยก็ใส่น้ำร้อนเหมือนเดิมค่ะ สามออนค่ะ อ่ะ สามออนนะคะ ผงโกโก้ค่ะ ที่หนึ่งช้อนเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งช้อนตวงพูนๆ ประมาณ สิบห้ากรัมค่ะ เหมือนเดิมเลย คนให้เข้ากันค่ะ เรียกว่าทุกสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ ปรับในส่วนของนมผสมกับในส่วนของเอ่อไซรัปได้นะคะ อยากให้ไซรัปเด่นก็ลดเพิ่มในส่วนของนมผสมนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ นมผสมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ หนึ่งออนครึ่งนะคะ นี่ก็ใส่ไปเลย ข้นหวาน หนึ่งออน ข้นจืดครึ่งออน แล้วก็ตามด้วยไซรัปนะคะ ไซรัปก็คือ ยี่สิบมิลลิลิตร เหมือนเดิมค่ะ กดเลย หนึ่ง สอง สาม นมสด สี่ ออนค่ะ เทรอไว้ก่อนนะคะ ไม่สามารถเทในแก้วเดียวกันได้เดี๋ยวล้น อ่า เนี่ยเทรอมาก่อนนะคะ นมสด สี่ ออน แล้วเราก็เอามาเทรวมกันในแก้วนี้เลยค่ะ ก็ตักน้ำแข็งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ โกโก้คาราเมลของเราค่ะ ทีนี้บางทีบางร้านนะคะ มีความอยากแบบใส่ฟองนมก็ได้นะอ่ะสมมุติเราใส่สักแก้วนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราทดลองด้วยแก้วนี้นะคะ อยากมีความเสิร์ฟให้มีความแบบสวยงามมากขึ้น เราอาจจะเพิ่มฟองนมก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวนี้เพิ่มให้ดู แล้วเราก็ราดซอสคาราเมลค่ะอ่ะราดซอสเห็นไหมมีความโกโก้คาราเมลเข้าไปใหญ่เลย อ่ะ โอเค อันนี้นะคะเนี่ยก็มาแชร์ให้แล้วค่ะสำหรับ สาม สูตร สาม สไตล์นะคะ กับโกโก้คาราเมลเย็นค่ะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เลือกเสิร์ฟได้เลยนะคะว่าเราอยากจะเสิร์ฟแบบไหนนะคะ ก็ลองเลือกแบบสไตล์แบบนั้นเลยค่ะ จะได้ลูกค้าจะได้ดูน่าทานน่าทานเนาะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เริ่มต้นด้วยแก้วนี้นะคะ เรียกว่าผสมสำเร็จให้เลยค่ะ ลูกค้ารับไปปุ๊บดูดได้เลย อืม หวาน คือเป็นโกโก้ที่เข้มแล้วก็หวานคาราเมล คือที่เน่บอกหวานก่อนเพราะว่าอะไร เพราะว่า จริงๆเน่เป็นคนไม่ได้กินหวานมากนะคะ เพราะนั้นคือสูตรนี้จริงๆต้องบอกว่าก็คือเหมาะสำหรับร้านค้าทั่วไปแหละ แต่ว่าถ้าเราทำทานเองหรือลูกค้าอยากได้หวานมากหวานน้อยก็เพิ่มรสเอาได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเข้มเนี่ยโกโก้ติดปากเลยแล้วมีความหอมคาราเมลขึ้นไปด้วย อืม นมคาราเมลอร่อย แล้วมันจะมีความแบบได้กลิ่นโกโก้ลงไปด้วยอ่ะ อร่อยนะเนี่ย อืม สูตรนี้โอเคเลยนะคะ แก้วยี่สิบสองออน พอแก้วนี้นะคะ โกโก้อยู่ข้างล่างค่ะ ก็มีความแบบเข้มข้น ยังไงได้โกโก้เข้มข้นเหมือน ความช็อกโกแลตเลยอ่ะ อืม แล้วก็มีความนมคาราเมลแบบเบาๆข้างบน จริงๆแล้วแบบนี้ก็อร่อยนะเนี่ยว่ามีความเหมือนแบบดูดข้างล่างเป็นเข้มโกโก้ที่แบบเหมือนช็อกโกแลตเลยอ่ะ เหมือนเรากินช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลต melt melt อย่างนั้นนะคะ เราก็มีความนมคาราเมลที่หอมเบาๆค่ะ แล้วหวานเบาๆ เพราะว่าในส่วนของนมตรงนี้เนี่ยมีแค่นมกับไซรัปใช่ป่ะ ก็จะหอมหวานเบาๆ อืม เนี่ยว่าสูตรนี้แบบสำหรับเนี่ยนะ โอเคเลย ไม่รู้สึกหวานมาก จริงๆสามแก้วนี้ส่วนผสมเท่ากันหมดเลยนะคะ แต่ว่าพอเราเสิร์ฟในคนละดีไซน์ค่ะ คนละแบบเนี่ย กลายเป็นรสชาติเขาก็ไปคนละอารมณ์เลยนะคะ ลองดูค่ะว่า ร้านเราอ่ะเราจะชอบเสิร์ฟแบบไหนนะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ คราวนี้ก็มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับโกโก้คาราเมลค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนนะคะ จากท่านที่ขอเข้ามานะคะ ก็ไปลองทำดูนะคะ ทำแล้วชอบหรือไม่ชอบมาคอมเมนต์กันค่ะ หรือว่าอยากจะแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีมากๆเลยนะคะ อยากให้ได้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร หรือว่ามีคำถามอะไร อยากให้มาแชร์เมนูอะไรนะคะ ก็บอกเข้ามาค่ะ เดี๋ยวนี้จะหาความรู้ดีๆ หาเมนูอร่อยๆนะคะ มาแชร์ให้ รับรองค่ะว่าสูตรทุกสูตรที่ออกไปอะค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ ค่ะก็กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะ สำหรับวันนี้กับเมนูโกโก้คาราเมลแก้ว ยี่สิบสอง ออนค่ะ สามสูตร สามสไตล์ค่ะ มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ